เวลาซื้อหูฟังไปแล้วแกะออกมาทำไมฟังแล้วเสียงไม่เหมือนกับตัว demo ของที่ร้าน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยตัวหูฟังของที่ร้านเองเนี่ยนะครับก็จะมีการผ่านการ burn-in นะครับก็คือ การ burn-in เนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เราเอาตัวหูฟังนะครับมาเปิดเพลงนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับทำให้ตัวคุณภาพเสียงเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยมันมีความเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเมื่อเราซื้อไปแล้วนะครับเวลาที่แกะกล่องออกมาปุ๊บนะครับแล้วเราหยิบขึ้นมาฟังเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันอาจจะมีความหยาบกระด้าง หรือว่ามีความที่มันแบบไม่เหมือนกับตัวของ demo ที่ร้านซะทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ
Okay.
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับน้ำเสียงเนี่ยก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเองครับโดยนะครับตัวเพลงนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะใช้เพลงที่เป็นพวกสตรีมมิ่งมาทำการ burn-in ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะต้องเป็นไฟล์ที่เป็นคุณภาพดีแบบ rip จาก CD มาเองเท่านั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วนะครับเราไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องใช้เพลงที่เป็น High Res หรือว่าจะเป็นเพลงที่มี ความละเอียดสูงมากนักก็ได้นะครับในส่วนของไฟล์ที่เป็นพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับในยุคนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคุณภาพสูงเพียงพอสำหรับการ burn-in แล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของความดังนะครับว่าตอนที่เราเปิด burn เนี่ยเราควรจะเปิดความดังที่เท่าไหร่นะครับซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองนะหมุนความดังนะครับไปที่ความดังที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันพอดีแล้วสำหรับการฟังเพลงของเรานะครับหรือเผื่อเหลือเผื่อขาดในบางกรณีนะครับเราก็อาจจะเพิ่มนะครับตัว volume เนี่ยบวกหรือลบอีกสักประมาณ5เลเวลแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการ burn-in แล้วครับในส่วนของสภาพแวดล้อมเองเนี่ยก็มีผลเช่นกันนะครับนอกจากเรื่องของการ burn-in นะฮะเวลาที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบที่มีผู้คนแออัดพลุกพล่านนะครับประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันสามารถรับรู้ได้นะครับว่าเสียงรอบข้างเนี่ยที่มันเล็ดลอดเข้ามานะครับมันก็อาจจะก่อกวนนะครับสมาธิในการฟังเพลงของเราได้อาจจะทำให้การรับรู้หรือการได้ยินเนี่ยนะครับมีการโดนแบบลดทอนลงไปนะครับซึ่งเมื่อเรานั่งฟังอยู่ที่บ้านนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะเราจะสังเกตได้ว่าพอบรรยากาศรอบตัวเนี่ยมันเงียบนะครับไม่มีเสียงอะไรต่างๆเป็นเสียงที่มาแบบเป็น noise มารบกวนเนี่ยนะครับเราจะสามารถที่จะได้ยิน detail ได้ยินรายละเอียดของเสียงในย่านต่างๆได้เพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมที่เวลาที่เราฟังเพลงนะครับตอนฟังอยู่ที่บ้านเนี่ยมันถึงได้ยินอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเพราะกว่านั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราซื้อหูฟังไปฟังที่บ้านแล้วเสียงถึงไม่เหมือนกับตัว demo ที่ร้านนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า1เลยก็คือในเรื่องของการ burn-in นะครับ2ก็จะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็บรรยากาศในการฟังเพลงนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับมาตอบคำถามให้อีกทีละกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับเดอะเปานะครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคำถามครั้งหน้านะครับแต่ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มีในเรื่องของตัว TikTok ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ มาเปลี่ยนโลกแห่งการฟังเพลงด้วยหูฟังระดับเทพกันนะครับ